ภารกิจย่อย สองขีดสอง หนึ่ง สแกน หนึ่ง จุดด่าน Zero Dam และค้นโน้ตบุ๊กสองเครื่อง สอง สแกน สาม จุดด่าน Zero Dam ที่สำคัญต้องทำให้เสร็จในแมตช์เดียว แนะนำให้เอาที่สแกนเนี่ยไป สอง อันนะครับ สาม พกไอเทมนี้ใส่เซฟไป และนำออกมาให้ได้ ด่าน Zero Dam หนึ่ง ครั้ง ด่าน Space City หนึ่ง ครั้ง สี่ เล่นด่าน Zero Dam พกไอเทมนี้ใส่เซฟไป สอง ชิ้น เพราะต้องนำไปใช้ สอง จุด และสแกน สอง จุด อย่าลืมพกที่สแกนไปด้วย เอาไปสัก สอง อันนะครับ ที่สำคัญต้องทำให้เสร็จในแมตช์เดียว ห้า เล่นด่าน Zero Dam สแกน สอง จุด พกไอเทมนี้ใส่เซฟไปและนำออกมาให้ได้ด้วย ที่สำคัญต้องทำให้เสร็จในแมตช์เดียว หากพลาดตายต้องกลับไปทำใหม่นะ ภารกิจย่อย สองขีดสาม หนึ่ง เล่นด่าน Black Cage สแกน สอง จุด และต้องทำภารกิจให้เสร็จในแมตช์เดียว อย่าลืมพกที่สแกนไอ้นี้ไปด้วยนะ สอง เล่นด่าน Space City ทำภารกิจในแมตช์สองครั้ง คิวบอททั่วไป หก ตัว และคิวบอทพิเศษ สาม ตัว สาม เล่นด่าน Black Cage สแกน หนึ่ง จุด ไปเก็บของ หนึ่ง จุด และนำของที่เก็บมาออกไปด้วย สี่ เล่นด่าน Space City ทำภารกิจยิงจรวด หนึ่ง ครั้ง และสแกน สอง จุด ที่สำคัญต้องทำให้เสร็จภายในแมตช์เดียว เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดรับภารกิจยิงจรวด ซึ่งตอนนี้มันกำลังนับถอยหลังที่จะเปิดอยู่นะครับ เราจะยังไม่สามารถรับได้จนกว่าเวลามันจะหมด เมื่อรับแล้วให้มากดโน้ตบุ๊กตรงนี้ จากนั้นก็จะมีบอทโผล่เข้ามาให้เรายิงเยอะมากเลยนะครับ เมื่อครบเวลาเราจะสามารถเปิดจรวดนี้ได้ เพียงเท่านี้ภารกิจของเราก็เสร็จ หากเรายังไม่สามารถเคลียร์ map ได้ ไม่แนะนำให้รีบมารับภารกิจนี้นะ เพราะว่ามันอาจจะมีศัตรูรอยิงเราอยู่ก็เป็นได้ ห้า เล่นด่าน Black Cage สแกน สอง จุด และรอดออกมาให้ได้ หนึ่ง ครั้ง ที่สำคัญต้องทำให้เสร็จในแมตช์เดียวนะครับ เมื่อเราทำภารกิจเสร็จทั้งหมดแล้ว เราจะสามารถผ่านไปหน้าที่ สาม ได้ ถ้าผมทำภารกิจในหน้าที่ สาม เสร็จ ผมจะมาทำคลิปสรุปแบบนี้ให้อีกนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์โปรดกดติดตามกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับ N nine Gaming ด้วยนะครับ